ช่วงที่ สาม Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์
และตอนนี้ค่ะบัวยืนอยู่กับนักกีฬาที่มีการเปลี่ยนถ่ายไว้ทั้งสองท่านค่ะ เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันค่ะว่าเป็นกีฬาประเภทอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุเมธมณีสุพรรณนะครับ เป็นนักกีฬาโบว์ลิ่งของสมาคมกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะ
ผมสวัสดีครับ ผมนพรัตน์กันขยันนะครับ เป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับของสมาคมกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะทราบว่าหลังจากที่เรามีการเปลี่ยนอวัยวะแล้วค่ะ เดิมทั้งสองท่านเนี่ยเล่นกีฬามาก่อนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าหลังจากมีการเปลี่ยนอวัยวะแล้วเนี่ยมันมีผลกับการเล่นกีฬาไหมคะ
เอ่อมันไม่มีผลจากการเล่นกีฬานะครับ เพราะว่าก่อนที่จะเล่นกีฬาเนี่ยเราได้ปรึกษากับคุณหมอแล้วนะครับ คุณหมอก็แนะนำว่ากีฬาบางประเภทเนี่ยเราสามารถเล่นได้ โดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมเล่นกีฬาโบว์ลิ่งนะครับ ภายใต้สังกัดของเอ่อเอกชนนะครับ อยู่ก่อนแล้ว และคุณหมอก็ได้แนะนำว่าเอ่อสามารถเล่นได้โบว์ลิ่ง เพราะว่าไม่มีผลต่อกับไตนะครับ เพราะว่าโบว์ลิ่งมันได้ครับผม
อ๋อคือเล่นต่อได้ ค่ะ อันนี้เปลี่ยนไต
เปลี่ยนไต
ค่ะ แล้วก็เล่นโบว์ลิ่งต่อได้
ครับผม
ไม่มีผลอะไร
ไม่มีผลครับ
ค่ะแล้วของน้องอาร์ตล่ะคะ
ครับผมของผมเป็นผู้เปลี่ยนถ่ายไขกระดูกนะครับก็ช่วงที่เปลี่ยนถ่ายช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะต้องมีการพักฟื้นเนาะเพื่อให้มันแผลต่างๆมันหาย
อืม
แล้วก็ได้ปรึกษาคุณหมอเช่นกันคุณหมอว่าให้สามารถเข้าคอร์สฝึกซ้อมกับตัวมหาลัยได้ตอนนั้นผมเป็นนักกีฬาของมหาลัยอยู่ทีนี้เอ่ออาจจะต้องค่อยๆไต่ระดับจากเลเวลหนึ่งสองสามเนี่ยแต่ว่าพอสักประมาณช่วงหกเดือนผ่านไปอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะฝึกซ้อมเหมือนปกติได้นะครับไม่ได้มีผลครับผม
อ๋อ ค่ะ อืมอืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีผลกับการเล่นกีฬานะคะแต่ว่าต้องพักฟื้นหลังผ่าตัดอะไรเนี่ยมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะ แต่ทราบมาว่าค่ะเดิมเนี่ยอย่างพี่สุเมธเนี่ยค่ะเป็นนักกีฬาเป็นเหมือนตัวแทนระหว่างองค์กร
ใช่ครับ
แต่หลังจากเปลี่ยนอวัยวะแล้วเนี่ยเข้ามาฝึกซ้อมเนี่ยเป็นถึงระดับทีมชาติ
ครับ
ยากไหมคะเราต้องทำยังไงบ้าง
ก็ไม่ยากครับพอดีเราต้องไปสมัครเข้า สังกัดของสมาคมกีฬานะครับ แล้วก็แจ้งความจำนงว่าขอเล่นกีฬาประเภทอะไรที่เราได้ปรึกษากับคุณหมอแล้วนะครับทางสมาคมก็จะมีโค้ชนะครับ แล้วก็สนามฝึกซ้อมนะครับ แนะนำให้กีฬาได้เข้าร่วมในชมรมของของสมาคมนะครับ
ค่ะ
ก็ผมก็อยู่ในชมรมโบว์ลิ่งของสมาคมอยู่ครับ
โอ้แล้วก็ ซ้อมหนักไหมคะซ้อมหนักไหม
ก็สัปดาห์ละครั้งนะครับผมประมาณสัปดาห์ละครั้งครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็หาสนามฝึกซ้อมสนามข้างนอกนะครับ
สัปดาห์ละครั้ง
นะแล้วก็ไปเล่นลีกหรือทัวร์นาเมนต์กับเขาบ้างบางครั้งนะครับ เพื่อจะเล่นกับนักกีฬาปกติ เพื่อเราจะได้มีเทคนิคในการเล่นเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ
ก็ที่นี่ฝึกซ้อมด้วยแล้วก็ไปเล่นกับนักกีฬาปกติด้วยอ๋อเป็นเทคนิค
ใช่
แล้วสำหรับน้องอาร์ตล่ะคะ
ก็จริงๆการเป็นนักกีฬาของสมาคมกีฬาครับไม่ไม่ได้ยากครับก็คือเหมือนที่ทางพี่พี่สุเมธแจ้งคือสมัครเข้าไปนะครับทีนี้เนี่ยทางสมาคมเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของทีมนะครับมีเรื่องของโค้ชมีเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยที่คอยช่วยนะครับให้เราเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันได้นะครับซึ่งมันก็จะมีเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับทั้งฝึกซ้อมแบบกลุ่มแล้วก็ฝึกซ้อมด้วยตัวเองนะครับซึ่งถ้าเราทำแบบสม่ำเสมอเนี่ยตาม checklist ที่เขาโค้ชแจกไว้ให้เนี่ยเราก็ที่สามารถที่จะเข้าร่วมกันคัดตัวนะเพื่อไปเป็นนักกีฬาของทีมชาติได้ครับผม
อ๋อค่ะก็ฟังเทคนิคไว้นะคะยังไงก็ต้องมีการซ้อมค่ะมีวินัยในการฝึกซ้อมไม่ว่าร่างกายจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงก็นี่เป็นตัวอย่างค่ะและทั้งสองท่านนะคะเขาเคยมีประสบการณ์มีการเล่นกีฬามาก่อนอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้มีผลอะไรแต่เดี๋ยวจะมีกรณีของคนที่ไม่เคยเล่นกีฬาค่ะหลังจากเปลี่ยนถ่ายอวัยวะแล้วจะเล่นได้ไหมเดี๋ยวไปติดตามค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ และทั้งคู่นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนถ่ายอวัยวะแล้วไม่เคยเล่นกีฬามาก่อนเลยครับ ขวามือผมและซ้ายมือผมแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ฐปณีโสพลค่ะ หรือเอค่ะ เป็นนักกีฬาเปตองค่ะ ของสมาคมกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะแห่งประเทศไทยค่ะ
สวัสดีครับ ทวีครับ นามสกุลชมพุทธานะครับ ชื่อเล่นชื่อวีนะครับ เป็นนักกีฬาโบว์ลิ่งครับ ของสมาคมกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะแห่งประเทศไทย
ครับหลังจากที่เราเปลี่ยนถ่ายอวัยวะแล้วเนี่ยนะ เราเข้ามาที่สมาคมจนกระทั่งเป็นทีมชาติ สมาคมให้อะไรกับเราบ้าง
ค่ะ หลายอย่างเลยค่ะ จากที่ได้รับจากสมาคมนะคะ เป็นโอกาสหลายๆอย่างหลายๆเรื่องเลยค่ะ ที่ รู้สึกว่า คุ้มค่าค่ะ ก็คือหนึ่งได้เพื่อนนะคะ ที่เป็นนักกีฬานะคะ แล้วก็ได้โอกาสในการทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะคะ แล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับครอบครัวนะคะ ได้โอกาสเดินทางเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะระดับนานาชาติ และกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยอวัยวะระดับโลกนะคะ เมื่อ การแข่งขันประสบความสำเร็จนะคะ ได้เหรียญกลับมาเนี่ยนะคะ ก็ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ก็เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ด้วยนะคะ ในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะคะ อีกทั้งยังได้โอกาสหลายๆอย่างที่ที่ไม่สามารถหาได้ใน ในสิ่งที่ไม่ได้มาในจุดนี้อะค่ะ ถือว่า ต้องขอบพระคุณสมาคมกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะแห่งประเทศไทยมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสดีๆเช่นนี้กับพวกเราค่ะ ซึ่งหาไม่ได้ ค่ะอีกแล้ว
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่นี่ขนาด
ค่ะ
ยังไม่เคยเล่นกีฬามาก่อนนะครับอ่ะทางพี่ล่ะครับ
เนี่ยค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะแห่งประเทศไทยนะฮะที่ได้มอบโอกาสให้พวกเรา ซึ่งไม่เคยเล่นกีฬามาก่อน แล้วก็ได้รับการสนับสนุน ในทางด้าน การฝึกซ้อมไม่ว่าจะมีโค้ชคอยฝึกสอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบดมินตัน โบว์ลิ่งเปตองนะฮะจะมีโค้ชระดับทีมชาตินะมา คอยฝึกสอนให้นะครับแล้วก็โอกาสที่ได้รับจากสมาคมก็คือได้การคือการได้ไป เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะฮะไปแข่งกีฬา ในระดับนานาประเทศนานาชาตินะฮะแล้วก็ระดับโลกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่นะครับจากคนที่ไม่เคยเล่นกีฬามาก่อนเลยนะครับทางสมาคมก็มีการที่มาฝึกสอนมีโค้ชให้มีการเทรนนิ่งจนกระทั่งไปสู่ทีมชาติและทำผลงานให้กับประเทศชาติครับ ผมเนี่ยก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคุณเอ๋เล่นเปตอง
ค่ะ
ช่วยสอนผมหน่อย
อ๋อยินดีเลยค่ะ
ว่า ว่าเผื่อผมจะมีอนาคตติดทีมชาติบ้างนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพบกับคุณเอ๋นะครับในกีฬาเปตองครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือหนึ่งในนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยของสมาคมนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์ถนอมพันธ์นะฮะอายุหกสิบสอง หกสิบสอง ปีนะครับเอ่อซึ่งเป็นผู้เปลี่ยนอวัยวะเปลี่ยนไต ของสมาคมกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะแห่งประเทศไทยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับเอ่อผู้ที่ ได้รับการปลูกถ่ายทั้งหลายนะครับ ให้ให้มาเพราะว่ากลางปีนี้เราจะมีแมตช์ แมตช์ของ World นะครับ ซึ่งมีทั้งแบดมินตัน เอ่อเปตองแล้วก็โบลิ่งนะครับ ทุกกีฬาเราจะแยกอายุในการเล่นนะครับ ผู้สมัครที่มีอายุน้อย อายุกลางอายุมากเนี่ยเราก็สามารถมาร่วมเล่นกีฬา ที่ที่นี่ได้ด้วยกันนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติแบบพี่เขานะครับติดต่อมาที่สมาคมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคุณเอ๋นะครับจะสาธิตให้ดูสำหรับผมเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
ค่ะ
นะครับว่าการเล่นเนี่ย
ค่ะ
เบสิกเลยต้องอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ปกตินะคะการเล่นเปตองนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันสามประเภทด้วยกันนะคะก็คือประเภทเดี่ยวประเภทคู่และประเภททีมนะคะ ถ้าประเภทเดี่ยวเนี่ยก็คือจะคนละสามลูกนะคะอันดับแรกก็คือต้องโยนแก่นไปก่อนนะคะระยะของการโยนแก่นเนี่ยต้องไม่น้อยกว่าหกเมตรและต้องไม่เกินสิบเมตรนะคะ ค่ะ แล้วก็โยนเพื่อให้ใกล้แก่นที่สุดนะคะ ค่ะ อ่าพี่ดอนโยนลูกต่อไปเลยค่ะแต่ต้องเอาชนะเอให้ได้
ผม ก็ต้อง ก็คือต้องใกล้ลูกสีส้ม
ใกล้แก่นใช่ค่ะเชิญค่ะ
นายก ถ้าผมโยนโดนเลยนี่ทีมชาติเลยไหม
ติดเลยครับ
ติดเลยนะเอาละครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> ค่ะ
ถือว่ามีพรสวรรค์
นี่
เข้าเข้าวงกับ
เอาเข้าวงนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกเลยนะพี่ครั้งแรกเลยที่โยน
เอาให้ใกล้
ใกล้ลูกสีส้มนะครับ แหมมันสูสีสูสีแล้วไงต่อครับ
อ่า ลูกที่สองไปต่อเลยค่ะ
ลูกที่สองต่อครับผม
ให้ใกล้กว่า
ให้ใกล้ที่สุด
อ่า ตอนนี้พี่ดอนชนะเอแล้วค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แค่นี้เองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใกล้ๆ โดยหลักเดี๋ยวคู่ต่อสู้ก็จะโยนต่อเราก็สลับกันไป
อ๋อ
ใช่
ใครใกล้มากที่สุดหรือ เข้าใกล้แก่นมากที่สุดถือว่าได้แต้มได้คะแนน
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่นี่คือสิ่งที่ ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับผมว่าท่านผู้ชมที่เปลี่ยนถ่ายอวัยวะอย่างเช่นพี่ก็ไม่เคยเล่นมาก่อน
ใช่
เข้ามาสมาคมก็มีการฝึกสอนให้
ใช่ครับ
นะครับแล้ว ก้าวเข้าสู่ทีมชาติจนกระทั่งนี่แหละครับที่เห็นอยู่เนี่ยเขาก็ทำผลงานได้อันดับที่สี่ของโลก
ใช่ครับ
อันดับที่หนึ่งของเอเชียนะครับ นายกครับผมทราบมาว่าในปีนี้ เราจะเป็นอะไรครับ
เจ้าภาพนะครับสำหรับปีนี้นะครับในช่วงเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนะครับเราจัดรายการ World Transplant Sport นะครับ Championship สองพันยี่สิบสี่ นะครับขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับเราจัดแข่งขันกีฬาเปตองนะครับโบลิ่งแล้วก็แบดมินตันนะครับยินดีต้อนรับนะครับผู้สมัครทั่วประเทศนะครับเรียนเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยเป็นผู้ที่เปลี่ยนถ่ายอวัยวะแล้วเนี่ยนะครับอยากที่จะเป็นตัวแทนทีมชาติไทยก็สมัครมาที่สมาคมของนายกได้เลยนะครับ
ใช่ครับผมขออนุญาตฝากนะครับ ท่านที่ต้องการสมัครนะครับผ่านช่องทางได้แก่ Facebook นะครับชื่อสมาคมกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะแห่งประเทศไทยนะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ นะครับเราได้มาพูดคุยกันครับแล้วก็อนาคตนักกีฬาทีมชาติไม่หนีไปไหนแน่นอนครับ
ตามที่ขึ้นให้นี้นะครับ และที่สำคัญเดือนมิถุนายนนะครับประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระดับโลกเลยนะครับ ติดตามชมและเชียร์พี่ๆเหล่านี้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนายกมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณรายการและผู้ชมทุกท่านครับ
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลังหากมันจะหนักเพียงไหน ขอเพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจ จะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าและธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป